พี่หลินเคยพูดเอาไว้ว่าถ้าเกิดแกเสียชีวิตแล้วให้แต่งหน้าแกให้สวยๆเหมือนตอนที่ขึ้นคอนเสิร์ตนะลูกๆพี่หลินก็เลยมาบอกให้พี่ช่วยแต่งหน้าให้พี่หลินโดยใช้เครื่องสําอางของทางโรงพยาบาลเพราะเราไม่ได้เตรียมตัวก่อนและไม่คิดว่าพี่หลินจะจากไปในวันนั้นบทเพลงไพเราะเพลงหนึ่งในวงการเพลงไทยก็คือเพลงรักปักใจ ซึ่งเป็นผลงานเพลงของสองศิลปินแห่งชาติคือแต่งคำร้องโดยครูสุนทรียาณเวียงการแต่งทำนองโดยครูสมานการจนะผลินบันทึกเสียงครั้งแรกในยุคแผ่นครั้งโดยนันทาปีตนีละผลินในปี2498แต่เพลงรักปักใจมาโด่งดังเต็มที่เป็นที่รู้จักแบบระบือ,ล,อลื่นในยุคที่นำมาขับร้องอีกครั้งโดยลินจงบุญนาคกริน ซึ่งพาเพลงนี้ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานในปี2 5 1 4และลินจงบุญนาครินซึ่งขับร้องเพลงนี้ยังได้รับสมญานามว่าคีรีบูนสาวเสียงเสน่ห์อีกต่างหาก ว่ากันว่านักร้องเสียงเสน่ห์ผู้นี้คือต้นแบบของนักร้องรุ่นน้องอย่างเจนเจนบุญสูงเนินครูชาลีนทรวิจิตศิลปินแหน่งชาติที่เคยแต่งเพลงให้ลินจงบุญนาคกรินขับร้องเคยเผยถึงความประทับใจในน้ำเสียงของลินจงว่าหาตัวจับได้ยากเพราะไม่เพียงไพเราะแต่ยังออกเสียงสูงมากจึงทำให้ร้องได้ทั้งเพลงลูกกรุงและเพลงไทยสไตล์จีน ลินจงบุญนากรินหรือลินจงบุญนาคเกิดเมื่อวันที่12ตุลาคมปี2488ที่จังหวัดสงขลาหลังคุณพ่อเสียชีวิตครอบครัวก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพ ลินจงจบการศึกษาชั้นม .6 จากโรงเรียนพิทยศึกษาสีกักพระยาสีเธอเข้าสู่วงการจากการร้องเพลงในบทแล้วถูกทาบทามชักนำเป็นนักร้องเต็มตัวโดยคุณสุรพลพรทวีวิวัฒลินจงบุญนาการินได้ร้องเพลงบันทึกเสียงครั้งแรกในเพลงจูบฉันแล้วจงตายเสียเมื่อปี2509 จากการแต่งคำร้องโดยครูชาลีอินทรวิจิตแต่งทำนองโดยครูสมานการจนาผลินซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องกระเบนธงของสอัศนจินดาทำให้เธอเริ่มมีชื่อเสียงแต่เธอมาโด่งดังเอามากๆในปี2510เมื่อได้ร้องเพลงรักปักใจเพลงนี้ทำให้ชื่อเสียงของเธอแจ้งเกิดเต็มตัวโด่งดังหรือลั่นทั้งประเทศและเป็นบันทึกแผ่นเสียงลองเพลงที่จำหน่ายได้ดีที่สุดชุดหนึ่งของห้างกมนสุโกศลนช่วงปี2510 นอกจากนี้อีก4ปีถัดมาเพลงรักปักใจยังส่งให้เธอขึ้นแท่นเป็นนักร้องรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานประจำปี2514 ลินจงบุญนาคกรินเป็นนักร,ร้องร่วมสมัยกับสุเทพวงกำแหงและสวลีพากาพันอีกทั้งยังเป็นนักร้องคู่ขวัญของชรินนันทนาครในบทเพลงมนรักดอกคำใต้ระหว่างที่เธอร้องเพลงอยู่ที่โลลิต้าในคลับถนนราชดำเนินร่วมกับสุเทพบงกำแหงและสวลีพากาพันลินจงบุญนาคกรินได้บันทึกเพลงชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ ซึ่งครูสง่าอารัมพีศิลปินแห่งชาติได้นำทำนองเพลงนี้มาจากเพลงเมียวเย่นจงเซนแล้วเอามาใส่เนื้อไทยถือเป็นอีกเพลงหนึ่งที่สร้างชื่อให้กับล oh, ินจงบุญนากริน,น,นจ,จะว่าไปแล้วลินจงคงถูกฉลองกับการหยิบเพลงเก่ามาขับร้องใหม่แล้วไฉไลกว่าต้นฉบับเพราะเพลงชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้นี้ ก็เคยมีผู้ร้องก่อนเธอซึ่งก็คือมิสเกอร์ลนดนางเอกฮ่องกงโดยร้องประกอบภาพยนตร์ไทยเรื่องหงหยกยก่อนที่ลินจงจะนำมาบันทึกแผ่นเสียงจนประสบความสำเร็จในยุคที่ลินจงบุญนาคกินมีชื่อเสียงโด่งดังต้องวิ่งรอกร้องเพลงตามไหนทคลับหลายแห่งอนันต์เสมาทองหรืออ้วนรีเทิร์นในปัจจุบันเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นคนหนึ่ง เป็นเสมือนมิตรคู่ยากต่างวัยเพราะนอกจากจะเป็นช่างแต่งหน้าดูแลเรื่องคอสตูมดีไซน์ชุดแสดงแล้วยังดูแลคิวร้องเพลงให้เธออีกด้วยคุณอ้วนรีเทิร์นเผยว่าพี่สนิทสนมกับพี่หลินมาตั้งแต่สมัยเป็นสาวเราเริ่มรู้จักกันตั้งแต่ตอนที่พี่เป็นเทคนิเชียลอยู่ที่ชิฟูเร่แล้วพี่หลินก็มาเป็นลูกค้าประจำให้พี่แต่งหน้าให้จนเกิดเป็นความสนิทสนมช่วยเหลือเกือ้อกูลกันมาตลอด ลินจงบุญนาากรินเป็นนักร้องที่ขึ้นชื่อเรื่องความมีน้ำใจเธอมักจะใช้บทเพลงเป็นสื่อในการช่วยเหลือผู้คนเช่นครั้งหนึ่งเคยนำทัพนักร้องดังไปร้องเพลงให้กำลังใจทหารไทยที่เวียดนามในห้วงยามที่มีการสู้รบกันเพราะเชื่อว่าบทเพลงสร้างความสุขได้เหมือนที่เธอมักจะร้องเพลงเพื่อผ่อนคลายหรือร้องในยามที่รู้สึกท้อแท้ อย่างไรก็ตามเมื่อวันวายล่วงเลยโรคภัยที่ไม่มีใครอยากให้เกิดก็เกิดขึ้นกับนักร้องเพลงดังคุณอ้วนรีเทิร์นเผยว่าช่วงหนึ่งพี่หลินมีอาการตัวเหลืองก็เลยพากันไปโรงพยาบาลปรากฏว่าตรวจเจอท่อน้ำดีอุดตัน คุณหมอทำการใส่ท่อเพื่อขยายถุงน้ำดีให้มันทำงานได้ตามปกติก่อนที่จะมาตรวจพบมะเร็งตับอ่อนในภายหลังนั่นคือช่วงเดือนกันยายนปี2557ที่ลินจงตรวจพบอาการมะเร็งตับอ่อนและรักษาตัวต่อเนื่องมาโดยตลอดและทางสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพร,รัตราชุดาสยามบรมราชกุมารีโดยสุเทพบงกำแหงศิลปินแห่งชาติ ได้จัดคอนเสิร์ตรักปักใจกว่าจะเป็นลินจงบุญน,นากรินเพื่อระดมเงินช่วยเหลือระดมน้ำใจจากบุคคลในวงการเพลงกระทั่งเดือนเมษายนปี2558ลินจงบุญน,นากรินอาการสุดหนัก ญาติต้องหามตัวเข้าส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ทีมแพทย์วินิจฉัยว่ามีอาการไตวายฉีพลันแทรกอาการป่วยมะเร็งตับอ่อนต้องเข้าพักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง503ชั้น5ตึกว่องวานิดโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นคนไข้ในพระราชปถัมภ์สมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีคุณอ้วนรีเทิร์นเล่าถึงช่วงเวลานี้ว่าเราก็บอกให้พี่หลินสู้นะให้กำลังใจไปมาหาสู่กันตลอดจนเมื่อวันที่30เมษายนปี2558ลูกของพี่หลินทม มาบอกว่าแม่อาการแย่แล้วพี่กับพี่เจินเจนบุญสูงเนินก็รีบไปที่โรงพยาบาลไปถึงก็พูดคุยกับพี่หลินแต่ณตอนนั้นพี่หลินไม่ได้มีอาการโต้ตอบใดๆพี่ก็เอาพระไปะยัดใส่มือแล้วก็เปิดเพลงรักปักใจและชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ให้พี่หลินได้ชื่นชมกับผลงานของตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขารับรู้หรือเปล่าพอสัญญาณชีพเริ่มแผ่วก็เริ่มเปิดบทสวดมนต์ให้แกฟังแล้วก็พูดกับแกว่า พี่หลินไหว้พระนะพี่ให้พี่ไปอยู่บนสวรรค์นนะจากนั้นก็บอกให้ลูกๆของพี่หลินมากราบเท้าขอข้ามาแม่และบอกแม่ว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะลูกๆตัวพอที่จะดูแลตัวเองกันได้แล้วและพี่หลินก็จากไปอย่างสงบเมื่อเวลา18นาฬิกา35นาที คุณอ้วนเปิดเผยให้ฟังอีกว่าพี่หลินเคยพูดเอาไว้ว่าถ้าเกิดแกเสียชีวิตแล้วให้แต่งหน้าแกให้สวยๆเหมือนตอนที่ขึ้นคอนเสิร์ตนะลูกๆพี่หลินก็เลยมาบอกให้พี่ช่วยแต่งหน้าให้พี่หลินโดยใช้เครื่องสำอางของทางโรงพยาบาล เพราะเราไม่ได้เตรียมตัวก่อนและไม่คิดว่าพี่หลินจะจากไปในวันนั้นก่อนแต่งหน้าให้ก็ยังยกมือไหว้ขอเข้ามาพี่หลินเพราะมันต้องมีการจับตาแกพี่ก็ตั้งใจแต่งหน้าให้แกสวยๆแล้วก็ยี่ผมหวีให้มันเป็นกระบังเพราะพี่หลินชอบให้แต่งหน้าเข้มๆแล้วก็ทําผมฟูๆก่อนจะนําร่างไร้วิญ,ญญาณของพี่หลินไปบรรจุไว้เพื่อดําเนินการต่อไป ซึ่งตอนแต่งหน้าไปก็รู้สึกหดหูเพราะพี่แต่งหน้าให้พี่หลินตั้งแต่สมัยสาวๆและต้องมาแต่งหน้าให้พี่หลินเป็นครั้งสุดท้ายในวันที่แกเสียชีวิตก็อดน้ําตาไหลไม่ได้พี่ก็อยากจะให้แฟนเพลงของพี่หลินทุกคนรักและระลึกถึงพี่หลินตลอดไปแม้ว่าบางทีพี่หลินอาจจะเป็นคนเสียงดังเอะโวยวายแต่พี่หลินเป็นคนจิตใจดีงามไม่เคยว่าร้ายใครหรือยินทาใครรับหลัง นี่คือฉากสุดท้ายของคิรีบูญสาวเสียงสเสน่ห์คุณหลินลินจงบุญนาคกรินนักร้องรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานประจำปี2514จากบทเพลงรักปักใจที่เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนจากไปในวัย71ปีเมื่อเวลา18.35นาิกา5นาทีของวันที่30เมษายนปี2558หลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งตับกว่า1ปีแต่บทเพลงและเสียงร้องอนอมะตะของลินจงบุญนากริน จะยังขับขานขับกล่อมแฟนๆไปตลอดการขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงและสื่อออนไลน์ขอบคุณมากครับ